สวัสดีครับ FC ครับครัวลุงโหน่งวันนี้นำเสนอเมนูพื้นบ้านนะครับ ทางพิษณุโลกนะครับพิษณุโลกเนาะ เป็นเมนูที่มีชื่อว่าอะไรนะแม่
โคร๊ะหมู
โคร๊ะหมูนะครับ ก็จะเป็นหมูสามชั้นใช่ไหมครับ
อ่า
ส่วนเครื่องปรุงมีอะไรบ้างครับ
อ่ะ กระเทียม
กระเทียม
รากผักช
รากผักีชี
พริกไทย
พริกไทย
ปรุงรสด้วยเกลือ
ปรุงด้วยเกลือแล้วก็ถ้าสุกแล้วก็กินได้เลยใช่ไหมครับ
ค่ะแล้วมาลวนให้เหลืองๆแล้วก็
อ๋อ เนี่ยลองดูนะครับ FC ครับทำกินง่ายๆนะครับในช่วง ที่สถานการณ์โควิดเนาะ
ช่วงโควิดครับอะไรหล่นอาจารย์เป๋าเหรอ่ะกระเป๋าหล่น
โอเคครับผม
ได้กินได้หลายวันนะคะ
เก็บกินได้หลายวันใช่ไหมครับ โอเคขอบคุณมากครับ